สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมงัดแผนเด็ดด้วยการส่งอองโตนี่มาซิยาวกับเจสซี่ลินการ์ดบวกเงินอีกจำนวนหนึ่งในการยื่นคว้าแฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์มาร่วมทีม แฮร์รี่เคนตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมหนักๆหลังสื่อรายงานตรงกันว่าเจ้าตัวได้แจ้งกับสเปอร์แล้วว่าต้องการอำลาสโมสรหลังจบซีซั่นนี้ เนื่องจากต้องการหาความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้ง โดยทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าอยากได้ตัวแฮร์รี่เคนไปเสริมแกร่งนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามมีรายงานเพิ่มเติมว่าแดเนียลเลวีประธานไก่เดือยทอง จะไม่ยอมปล่อยแฮร์รี่เคนออกจากทีมหากได้ค่าตัวต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ หลังแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ยังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์เผย ปีศาจแดงให้ความสนใจแฮร์รี่เคนแบบจริงจัง และเตรียมใช้แผนเด็ดด้วยการส่งสองดาวรุ่งชื่อดังของทีมอย่างอองโตนี่มาซิยาวกับเจสซี่ลินการ์ดบวกเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อหวังปิดดิวแฮร์รี่เคนให้เข้ามาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ สำหรับมาซิยาวถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องผลงานในฤดูกาลนี้ ส่วนลินการ์ดไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโอเลกุน่าโซชา จนถูกส่งให้กับเวสต์แฮมยืมตัวเมื่อเดือนมกราคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาต้องให้ปวดหัวเพิ่มเติมขึ้นหลังจากโอเลกุน่าโซชายืนยันว่า สองกองกลางของทีมมีอาการบาดเจ็บหลังเกมกับฟูแล่มเมื่อคืนก่อน สกอตต์แม็กโทมิเน่เดินกระเพลกจนต้องถูกถอดออกจากสนาม และเป็นมาคารัตฟอร์ดที่ถูกส่งลงไปแทน ในขณะที่เฟสแม้จะลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที แต่ก็ดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเช่นกัน และมีผู้เล่นสองคนที่ได้รับบาดเจ็บในวันนี้คือสกอตต์แม็กโทมิเน่และเฟสดังนั้นผมจะดูว่าพวกเขาเป็นอย่างไร น่าเสียดายที่สกอตเล่นต่อไม่ได้ และเฟสก็ดูไม่ดีนักจากท่าทางการเดินของเขา เมื่อถูกถามเกี่ยวกับโอกาสที่ทั้งคู่จะลงเล่นในรอบชิง และมีเวลา สิบ วัน ดังนั้นหวังว่าทุกคนจะฟิตพร้อมกันหมด แต่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์เราพยายามทำอย่างเต็มที่ และยอมรับตามตรงว่ามันยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่นัก โจเกลเซอร์หนึ่งในผู้บริหารของแมนยูไนเต็ดยืนยัน เตรียมเข้าร่วมประชุมกับกลุ่มแฟนบอลปีศาจแดง ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ สำหรับตระกูลเกลเซอร์เผชิญกับกระแสต่อต้านหนักจากกลุ่มแฟนบอล ซึ่งสะสมความไม่พอใจในหลายๆเรื่อง มาอย่างยาวนาน จนกระทั่งเกิดเหตุวุ่นวายในเกมแดงเดือด ซึ่งมีแฟนบอลรวมตัวประท้วง และมีบางส่วนบุกไปในโอลด์แทรฟฟอร์ด จนเกมการแข่งขันต้องเลื่อนออกไป หลังจากนั้นตระกูลเกลเซอร์ก็ยังคงเก็บตัวเงียบ ไม่ได้ออกมาแถลงชี้แจงใดๆ ล่าสุดโจเอลเกลเซอร์ยืนยัน เขาเตรียมที่จะเข้าร่วมประชุมกับแฟนบอลในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ เพื่อพูดคุยและรับฟังเสียงสะท้อน ตลอดจนเชื่อมความสัมพันธ์กับสาวกเรดอาร์มี่ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผมเฝ้ารอที่จะได้เข้าร่วมการประชุมกับแฟนบอลเพื่อรับฟังมุมมองของพวกเขาและเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาอย่างสร้างสรรค์ ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่ามันจะช่วยเปิดยุคสมัยใหม่ของการพูดคุยเชิงบวก และการประสานงานร่วมกันระหว่างแฟนบอลกับสโมสร โจเอล เกลเซอร์แถลงผ่านเว็บไซต์สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเปอร์เซ็นต์ชนะเพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเกมทั้งหมด ที่พวกเขาลงเล่นเมื่อไม่มีแฮร์รี่แม็กควายกองหลังกัปตันทีมอยู่ในสนาม แม็กควายอยู่ระหว่างการพักฟื้นร่างกาย ที่มีการบาดเจ็บตรงข้อเท้าจากเกมที่พบกับแอสตันวิลล่า และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะหายทันช่วยเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศกับบีเรลในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้หรือไม่ โดยผลงานของแมนยูในทุกรายการระหว่างมีกับไม่มีแม็กควาย ตอนที่มีแม็กควายโอกาสชนะมีถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนที่ไม่มีเหลือเพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งนี้ตัวเลข สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นถือว่าต่างกันกับตอนมีแม็กควายอยู่ในสนามแบบฟ้ากับเหว เพราะเวลาที่อดีตแข้งเลสเตอร์ลงช่วยทีมนั้นปีศาจแดงมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เดวิดเบคแฮมอดีตกองกลางเท้าช่างทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นนักเตะรายที่ แปด ที่มีชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศ Hall of Fame ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา เบคแฮมมีชื่อเข้า Hall of Fame คนสุดท้ายจากการโหวตของแฟนบอลตามอลันเชียเลอร์ เทอรี่อองรี เอริกคันโตนารอยคีน แฟรงค์ลัมพาร์ด เดนิสเบิร์กแคมป์และสตีเฟนเจอราร์ด โดยนักเตะที่รับเกียรตินี้ต้องเลิกเล่นไปแล้วก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ เบคแฮมวัย สี่สิบหก ปีตอนนี้เล่นให้กับปีศาจแดงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันสาม ก่อนย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด ลอสแองเจลิส กาแล็กซี่ เอซีมิลาน ปารีสแซงต์แชร์แมง ก่อนแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสาม ปัจจุบันเป็นเจ้าของ อินเตอร์ไมอามี่ในศึกเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกา โดยอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับปีศาจแดงไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า นัด ทำไป หกสิบสอง ประตู ได้แชมป์ลีก หก สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งสมัย สำหรับรายชื่อนักเตะที่พลาดเข้าหอเกียรติยศพรีเมียร์ลีกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีดังนี้ โทนี่อดัม โซแคมเบล แอนดี้โค แอชลีย์โค ดิดิเย่ดร็อกบา เลสเฟอร์ดินานด์ ริโอเฟอร์ดินานด์ ร็อบบี้ฟาวเลอร์ แมทธิวเลอทิสเอ ไมเคิลโอเว่น ปีเตอร์ชไมเคิล พอลสโค จอห์นเทอร์รี่ เนมันยาวิดิช พาทริกวิเอล่า และเอียนไรท์ ย้อนดูสี่สตาร์รายล่าสุดที่แมนยูไปดึงมาจากคู่แข่งบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกหลังมีแววเอาจริงกับแฮร์รี่เคนหัวหอกสเปอร์เป็นคนต่อไป ปีศาจแดงเคยดึงนักเตะมาจากคู่แข่งในกลุ่มบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกมาแล้วหลายคนและนี่คือสี่แข้งระดับสตาร์รายล่าสุด หนึ่ง อเล็กซิส ซานเชส อาร์เซนอลปี สองพันสิบแปด อเล็กซิส ซานเชสกองหน้าทีมชาติชิลีย้ายมาอยู่กับแมนยูโดยเป็นการสลับขั้วกับเฮริก มาคิทยาน เมื่อปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ไม่ได้ทำผลงานให้คุ้มค่าเหนื่อย ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ จนสุดท้ายต้องระเหตุออกจากสโมสรไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแบบยืมตัวในปี สองพันสิบเก้า ก่อนปีต่อมางูใหญ่จะซื้อขาด ดาวเตะชิลีลงเล่นให้กับแมนยู สี่สิบห้า เกมในทุกรายการยิงไปแค่ ห้า ประตูเท่านั้น ส่งผลให้เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่ที่สุดของทีม สอง เนมันยามาติชจากเชลซี สองพันสิบเจ็ด แมนยูไนเต็ดลงทุนซื้อเนมันยามาติชกองกลางทีมชาติเซอร์เบียมาจากเชลซีในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ โดยนับเป็นแข้งคนโปรดของโมรินโญ่ ทำให้กุนซือชาวโปรตุเกสดึงมาร่วมงานด้วยสมัยคุมปีศาจแดง แถมล่าสุดมีข่าวที่จะไปอยู่กับโรม่าร่วมกันอีกด้วยในฤดูกาลหน้า มาติชวัย สามสิบสอง ทำผลงานในปีแรกให้กับปีศาจแดง ก่อนที่จะหลุดเป็นตัวสำรองเพราะเลกุน่าโซชาชอบใช้มิดฟิลด์คู่กลางเป็นเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่โดยซีซั่นนี้เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้น สาม ควนมาต้าจากเชลซีปี สองพันสิบสี่ กองกลางชาวสเปนย้ายจากเชลซีมาอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ มาต้าเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเดวิดมอยกุนซือชาวสกอตแลนด์และก็ทำผลงานได้น่าประทับใจโดยแฟนๆยังจดจำได้คือการทำสองประตูใส่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในปี สองพันสิบห้า